สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาชมเบิ่งไอ้สวนข่าไอ้ ด่างยักษ์นะครับ ใบด่าง อายุได้ ห้าเดือนครับผม พามาเบิ่ง ความแปลกของมันนะครับ เป็นแปลงนี้ก็ ประมาณหนึ่งงานนะครับ มีอยู่ ประมาณสองร้อยหลุมปลูกนะครับ แปลงนี้ที่เป็นสายพันธุ์ข่าด่าง ด่างยักษ์หมดนะครับทั้งแปลงแต่ว่า บางกอนะครับที่ กระบอกเป็นใบด่างนะครับ นี่ครับอย่างเช่นใน กอนี้นะครับ ปลูกหลุมเดียวนะครับ ปลูกต้นเดียวนะครับ เนี่ยแตกกอออกมานะครับ แตกกอออกมานี่คือสายพันธุ์เดียวกันนะครับ บางต้นบางนอที่แตกมากก็เป็นใบด่างนะครับ นี่ครับเห็นบ่ ขนาดกอเดียวกันนะครับ บางต้นก็ ขึ้นมากับบ่ด่างนะครับ ผมก็ บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยังนะครับ นี่ครับ ทั้งทั้งที่เป็นต้นเดียวกันนะครับ นี่ครับเบิ่งอีก กอหนึ่งก็ได้ครับนี่ครับต้นเดียวนะครับปลูก บางต้นก็เป็นด่างแตกออกมาอีกบางนอก็บ่เป็นด่างนะครับนี่ครับ ทั้งทั้งที่เป็นพันธุ์เดียวกันนะครับปลูกแค่ อ่า เป็นในเงาเดียวนะครับปลูก นี่ครับ บ่ด่างนะครับ เป็นบางกิ่งนะครับบางกิ่งกระด่างบางกิ่งกับบ่ด่างครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็เป็นสายพันธุ์มาจากไอ้ คุณแม่หน้านะครับ หนองบัวลำพู สายพันธุ์ด่างยักษ์นะครับ แต่ว่าต้น เวลาพ่อเขาครบอายุกับต้นใหญ่สูงกันนะครับ นี่ครับอย่างเช่นต้นนี้ ด่างนะครับ บ่รู้ว่าเป็นน้ำยังนะครับ ทั้งๆที่เป็นสายพันธุ์ด่างยักษ์อยู่นะครับ บางใบก็ด่างบางใบก็บ่ด่างนะครับ นี่ครับต้นลำ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนี่ครับ อันนี้ก็ด่างยักษ์นะครับ แต่ว่าใบไม่ด่าง บ่ได้ปลูกผสมนะครับแปลงนี้บ่ได้ปลูกผสมกับไอ้เกษตรแดงไงนะครับ ปลูกเฉพาะเขานะครับสองงานนะครับ นี่ครับต้นลำเหมือนกันทุกอย่างนะครับนี่ครับ ให้เบื้องต้นนะครับ นี่ครับต้นลำเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ใบบ่ด่างก็มีนะครับ แต่ว่าหัว หัวเขากับไอ้ต้นลำความสูงความใหญ่ ใบนี่ครับสีใหญ่คือกันนะครับ เท่ากัน แต่ว่าบ่ด่างก็มีด่างก็มีนะครับ เป็นพันธุ์สายพันธุ์เดียวกันนะครับ นี่ครับอย่างเช่นหลุมไอ้กอนี้นะครับ อันนี้ด่าง อันนี้ไม่ด่างนะครับ ปลูก หลุมเดียวกันนะครับนี่ ใช้แค่กิ่งพันธุ์กิ่งเดียวกันนะครับนี่ นี่นะครับนี่ครับ บางทีก็ด่างจางๆนะครับ คล้ายๆว่า เขาบ่สมบูรณ์บ่ครับหรือจั่งใด แต่ว่า ลูกค้าที่สั่งไปก็ เข้าใจได้นะครับว่ามัน เป็นแบบนี้ครับ อันนี้บ่ได้ปลูกผสมกับหยังนะครับ อายุห้าเดือน แปลงนี้มีอยู่สองร้อยกว่าหลุมปลูกนะครับ เป็นสายพันธุ์ด่างยักษ์ทั้งหมดนะครับ